วันพระบ่ได้มีหนเดียว
ทุกคนมาเหนือเนตรได้ที่พักดี
โอ้โห โอ้โหยืนหัวทุกคน
สวยปะ
ก็เพื่ออะไรวะต่อเขาไม่เปิดให้ดูเลยอ่ะ ไม่เปิดให้ดูเลยอ่ะ
ใช่สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
นุ่นเปลี่ยนบัญชีเขา
ไม่ได้เปลี่ยนนุ่นแค่นี้เฉยนุ่นอ่านไอ้คอมเมนต์เนี่ย
ไม่จริง โกหกไม่เนียน
ดีครับ
อยู่กันมานาน รู้หมดแหละ
บักราครับบักลาครับ
รู้สะท้อนในตา
บักลาครับ
ลองสะดุ้งสักทีสิลองแก้สะดุ้ง
กำลังรอยืนยันอยู่
โอ้
ใส่สะดุ้ง
ไม่มี
อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ตรวจสอบแล้ว ทุกคนมา
อ้าวเดี๋ยวงง
มัน
เป็นไรเอ่ย
โอ้โหไม่เอา
ทุกคนทุกคนทุกคนลุงให้หนูอันนี้นะทุกคนโอเคไหม
อย่าให้หนูต้องมานั่งหาว
เป็นกูจะลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันบ้าง ทุกอย่างอยากเจอการดันทุลัง
เพื่อพระเอกของเราสู้ๆทุกคนได้เท่าไหร่ก็โอเคเลยเริ่มได้เลย
ไม่แห้งมากเนาะ
10 เทามาแลกพี่หมวย1เทา
คล้ายๆแผ่นดินไหว
10 เทามาแลกพี่หมวย1เทา <laughs> ใช่หรอ ไปเริ่มทุกคน
ไปก่อนตัวให้แบบ
โอ้ยไม่จ้าแล้วเมื่อไหร่เราจะไปกันนะ ไปเลยไหม
ไปดิ
ไป ฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะลงไลฟ์ก่อน
สมควรไปนอน
น้องท้าย
ครับ
นะ
แล้วเจอกันตอนทุ่มครึ่งค่ะ
ท้ายนี่ของท้ายอย่าลืมนะ
เจอใครทุ่มครึ่งเอาไหลนู้นหนู
ไฮไลท์แล้วกูต่อยเลยวันนี้เอาบอกจริง
ดีครับ ตายทุกคน เอาให้หนูแบบว่า ปลื้มใจ หน่อย นะ
สวยมากเลย
สวยปะ ครบสุด
สีแดงก็สวย
เป๊ะสุดสวย
สีม่วงยิ่งสวยมาก
สวย ครับได้ค่ะ
ตรงไหนอ่ะไม่มืดอ่ะ
ใช่ครับ ครับขอบคุณนะคะ
ไปไหนต่อครับเนี่ย
ค่ะใช่เดี๋ยวไป ห้างก่อนแล้วก็ค่อย
เออกล้องอยู่วะ
ไม่อยู่
ไปแล้วเหรอ
หนูน่าจะสะดุ้งข้อความเด้ง ทุกคน
ติ๊กหนูเอ้ยไม่ใช่นุ่นหนูจะนั่งสองแถว
คือหมอ
ฮะ
หนูจะนั่งสองแถว
นั่งสองแถวเหรอ นั่งตุกตุกไหมลองดูไหม เอาไหม
เนี่ยต้องแถวมาแล้ว
นั่งตุกตุกไหม ไม่ใช่เรานั่งตุกตุกกันไหม
ไปอะสนุกนะกลับลำบากนะ
เอา แถวมาแล้วนะ
เฮ้ยสองแถวมันแออัด
แออัดอะไรนะ
ใช่แออัด
เมื่อกี้คนน้อยนะ
ถ้ามันเยอะเราเหมาคันสองแถว ไม่ทำไมคนไม่มีอ่ะ
แต่ว่า ตุกตุกดีกว่า ห้าเท่าขอบคุณครับขอบคุณพี่หญิง
ก็ถ้าเกมจะติดเกมขนาดนี้
ห้าเท่า จริงเหรอ จริงเหรอจ๊ะ
ไปดิโมโหไปดิ
ห้าเท่าไหร่แล้ว
วันกดดีให้พี่ออยดู
เท่าไหร่แล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้วมีคนนับไว้ไหม มีคนนับไว้ไหม
เนี่ยสีฟ้ามาแล้วเนี่ยไปจริงนะแล้วมีขากล้าเป้าคิดดีๆนะ
ขากลับก็คือไอ้นี่ตุกตุก ตุกตุกง่ายกว่า
โอเค
เฮ้ยลูกไม่ไปลงที่ไหนดูก่อนนะ
นี่ มันมีป้ายมันเขียนแล้ว
หูแล้วไปลงสามยอดนั่นน่ะ
ดูเต็ม
ไปเลยไปเลย
แน่นคันเลย
เออนุ่นอยากไปนุ่นอยากไปตุกตุกอ่ะ
เอ้เราเดินไปตรงนู้นมาตรงนู้นทำไม
ตัวนู้น
แล้วเมื่อกี้โล่งแบบโล่งเลยอ่ะ
ตัวนู้น เฮ้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ในรถนะน้องตีเอาแต่ตังค์ให้พี่
อันไหนพี่อันเนี้ย
เออเอาตังค์ฝึกกับอันนี้
ทำก็เป็นใจชีวิตก่อนทำหมอพรุ่งนี้
ไปไหน
เขาก็มีกระเป๋า
ไปลุงป้อมขับรถพาไปนะ
เอา
ใส่พอ
เอาอันนี้ใส่แน่
ไลฟ์
เขาก็มีกระเป๋าที่
ไปที่ไหน ก็ขับอะไรนี่แล้วก็ เรากลับก่อนนะ ไอ้โมครับ
โทรศัพท์อะไรใช้ป่ะเอาของที่ไม่ได้ใช้ใส่นี้ได้ของที่ไม่ได้จำเป็น
ไม่พอแล้ว อันนี้ฝากไว้ในรถก่อนเดี๋ยวกลับมาค่อยเอาปิดให้หน่อย ขอบคุณครับ
เมื่อวานก็ผ่านมา
ขอบคุณครับเปลี่ยนข้างหลังเหรอ เปลี่ยน8 เท่าแล้วเหรอ
อ๋อพี่เราไปนี่เราต้องเดินไปก่อนนะ
เดินไปนู่น ทุกคนไปผจญภัยกัน ทุกคนเดี๋ยวหนูเอา อันนี้ก่อนนะติ๊กอันนี้มันต้องอันนี้ปะใส่พื้นหลังปะ
พื้นหลัง
ใส่ปะ
ใส่ก็ได้นะกันไว้
ใส่ไว้ก่อนพี่นนท์
เออกันไว้ก็ได้
นี่เหรอโอเค สะพายกอยาร์ดไปเลย
ตรงนี้เขามี เราต้องยืนเราตรงนี้เหรอ
มันต้องเลยตรงทาง
ยังไม่ได้ไปหายี่หว่าเลยอะ
ต้องขึ้นตรงทางข้าวอ่ะ
เดี๋ยวไป
จอด
เราต้องไปขึ้นตรงค้าข้าวเหรอ
ค่ำๆดึกๆ
ใช่ไปดูช่องถือดิดูได้ ต้องขึ้นตรงที่สี่ขึ้นมานั้นป่ะใช่ตรงนู้นน่ะที่กระโดดลงอ่ะ
ไหน
เปล่า
อ๋อนั่นไง
เดี๋ยวหาอันนี้ก่อนนะ
ตรงนี้
นี่ <laughs>
เราโพสซิ่งอะที่บอก
ตุกตุกอะ
ติ๊กตัก
ขอบคุณครับใช่อยากเห็นยี่หว่า หนูก็อยากไปหามันละ สมาชิกเยอะไงบางคนต้องไปแบบซื้อของก็เราก็พาเขาไปอะไรอย่างเงี้ยไงเราก็เลยได้แบบว่า ได้แบบพาทุกคนไปแบบไปซื้อของไป นู่นไปนี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปหาลูกสาว ไปอยู่แล้ว
แอคเลยอ่ะ
เท่าไหร่แล้วว่าทุกคน10เท่าแล้วตอนนี้
โอ้
เท่าแล้วทุกคน
ไม่คืออยากรู้ว่าตีอ้อมทำไมถ้าตีเดินตรงไปนี่
ตรีเราเดินตรงไปนู่นก็ได้นะ อ๋อโอเค10เท่าแล้วขอบคุณนะครับเอาให้หนูแบบว่าอุ้ยแบบเนี้ยแล้วเวลาเขาไลฟ์เองทุกคนก็ไปตุงให้เขาได้อีกนะแบบว่าอันนี้หนูเปิดให้เพราะว่าแบบว่า ไหนๆเราก็แบบว่า รอแป๊บค่ะพี่หมวยขับ รถ ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ นั่งตุ๊กๆในบขสเลยค่ะเขาบอกเนี่ย <laughs> โคตร ใช้ชีวิตเลยว่ะ
เนี่ยตุกตุกกัน
แต่ป้อมถามหน้าแล้วนะ
ได้เอามาป่ะ
อะไรเหรอ
อัน
อยู่บนรถอยู่บนรถ
อยู่บนรถ
ป้องคำตามไป
อ๋อโอเคไม่เผื่อแบบว่าเราได้ไปวิว
ใช่
ตรงในห้างก็ได้ ถ่ายอะไรเนี่ย
นี่ไปไหน
ตอนนี้เรากำลังจะไปใช้ชีวิตกันกับเพื่อนๆเรากำลังจะ
แล้วมีรถไปทำไมไม่ใช้รถ
ก็จะได้ไม่ต้องไปหาที่จอด
นั่งรถเมล์ไปใช่ไหม
ใช่นั่งรถเมล์ไป โอเค
ทุกคนเรามาใช้ชีวิตในประเทศโคราช
สะสมไหว้ครูใช่ สะสมไหว้ครู
ไม่เรียกว่าสะสมแล้วนะ
11เท่าแล้วโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกคนน่าจะ2 คันเปล่า
ใช่เหรอ
2 คันได้นะ
ถือว่าสาม
ฮะ ฮะ2 คันได้เปล่า มีป่ะ
บนนี้เหรอ
ใช่ครับ
3 คันไป
ไหนอ่ะเมีย
ไปกันต่อทุกคนตอนนี้10เทา3แดงครับ11เอามาแขวนไว้ที่พี่ก็ได้กระเป๋าอะ แล้วถือไปทำไมอะไทย ถือไปทำไม
ไปช้อปปิ้ง
ไปใครขึ้นก่อน
ไป
ไปสาวๆลองไป
โอ้คันนี้ซิ่งจัดกว่าคันนี้ดีกว่า เห็นเดียวแล้ว
โอเค ทุกคน อ่ะเข้าไป
จะไปกันหรอ
อันหนึ่งกี่คนเนี่ย ลุง
มันนั่งตรงนี้ได้ด้วยเขาเคยนั่ง
ลุง
เราจะขึ้นมาก่อนครับ
ขึ้นมาก่อน
9 คนเนี่ย3 คันคันละ3 คน
เท่าไหร่อะลุง
เดี๋ยวเรียกเขาให้เดี๋ยวรอแป๊บนึง